9 เซนครับ PE ช่วงเนื้อบน จะเป็น 50 ปอนด์ สายเล็กมาก 50 ปอนด์ ตั้งแต่แขนสุดท้าย ไล่ยาวไป จนถึง ติดลูก 100 ปอนด์ ความยาวประมาณ เกือบ 13 ศอก ปากนี้ จะสั้นกว่า8 เซนนิดหน่อย ปากนี้ติดลูกไปแล้ว แล้วก็มาถ่วง ติดลูกก่อนถ่วงอันนี้ ไปลองหว่านเล่นๆว่าบานไหมถ้าไม่บานจะได้แก้ ก็ใช้ได้ เพลาลึก เดี๋ยวอันนี้ ทำหมายผูกเพลาไว้ ก็จะ1 ตา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ตาครึ่งติดลูกก็เป็น14สรุปแล้วก็14 ตาเพลา14 ตานะ คือถ้าปลาใหญ่เข้านี่นอนเพลาแน่นอน ไม่มีปุ้นไม่มีหลุด แต่ว่ามันจะเกะกะนิดนึงเวลาเราขึ้นแหแต่งแห เกะกะนิดหน่อยเพราะว่าแหมันจะยาว แต่ถ้าหว่านไปเรื่อยๆก็จะชินเอง ยาวไปนู่นเลยสเต็ปเดิมครับ ใช้เบลรัดของ ดึงเอา นี่ก็จะสั้นกว่าหน่อย จอมเป็น PE 100 ปอนด์2 เส้น 2 เส้นนะครับ เป็น PE 100 ปอนด์2 เส้น ก็จะ เท่ากับ200 ปอนด์นะ มันเป็น2 เส้นนะครับผมใช้2 เส้น ไม่โฟกัสไม่เห็นนะ เป็น2 เส้นนะครับ2 เส้นคู่ นี่ เนื้อ แหก็จะเล็ก ก็เส้นเล็กครับ แต่ว่าก็เหนียวนะครับพี นี่ขนาด ใช้เบลรัดของดึงเอานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่นะแต่ว่าตึงจัดนะครับ ลองฟังเสียง ฟังเสียงครับ ตึงมากครับ ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะตอนน้ำหนักที่ดึงอยู่ สำหรับ เอาไว้เล่นปลานิลครับ บ่อปลานิล แต่ปลาใหญ่ก็เอาได้นะครับ ถ้าโดนนะ แต่ถ้าใหญ่จริงๆก็ขาดนะครับ เพราะว่าพีเส้นมันเล็กนะครับ แล้วก็ตามันใหญ่นะครับ ตา9 เซนนะครับ ตา9 เซน ถ้าโดนเนื้อก็อาจจะขาดนะครับ ถ้าแบบพวก บึกไซส์50 โลขึ้นอะไรเงี้ย น่าจะ ขาดอยู่ครับ ดูแล้ว แต่ยังไม่เคยลองครับ ต้องโดนก่อนครับ แต่ว่าถ้าเข้าเพลาเนี่ย ถ้าปลาใหญ่เข้าเพลาก็ไม่ขาดนะครับ แต่ถ้ามันพันเนื้อก็ อาจจะมีขาดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ช่างต่อแหสานแหก็ไม่กลัวครับ ชุนเองได้ครับ ซ่อมเองได้ ไม่กลัวครับ ไม่กลัวขาด ขาดแล้วได้ปลา ดีกว่าขาดแล้วไม่ได้ปลาครับ ถ้าขาดแล้วไม่ได้ปลานี่เสียใจครับ แต่ถ้าขาดแหขาดแล้วก็ได้ปลาด้วยก็ไม่เป็นไรครับ ซ่อมได้ครับ แค่ตาสองตา หรือว่ามากกว่านั้นก็ซ่อมได้ครับ นี่ใส่ลูกไปแล้ว ลูกเบอร์ 13 หนัก 4 โล 4 โล 1 ขีดครับ รวมเนื้อแล้ว 4 โลครึ่งครับ ปากเนี้ย ถือว่าไม่หนักครับ ถ้าเป็นแหเพลานะ แหเพลาแบบ ความยาว 13 ศอก ปากนี้เกือบ 13 ศอกนะ ถือว่าไม่หนักครับ ขึ้น 16 เสาครับ จบที่กี่แขจำไม่ได้ละ กี่แขก็ไม่รู้อะลืมไปแล้ว ปากนี้มันสานไว้หลายเดือนละ ตั้งแต่ ก่อนปิดประมงครับ ก่อนปิดประมงอะ ปากเนี่ยสานเอาไว้ จนตอนนี้เปิดประมงละ เพิ่งจะได้ฤกษ์เอามาถ่วงครับ ตอนแรกติดลูกไว้ แล้วก็ลองหว่านดู เผื่อแก้ครับ เนี่ย แล้วลูกก็ประมาณนี้ บาน เต็มจอมครับ หวานเจี๊ยบเลย